โอ้โหยังเกี่ยวขึ้นมาได้ครับแบงค์ เริ่มเกมเลยนะครับยังเกี่ยวรองเท้าคิดว่าเอาครับสิทธิ์เต็มรอบแล้วเปล่า โอ้โหไม่เป็นแต้มนะครับ เอาละครับสกอร์แรกครับ ของ แบงค์กิ่งแก้วครับ1-0ครับแบงค์เสิร์ฟมาครับเซครับ ต้องแก้ไขไปครับ โอ้โหจะหยอดครับลูกนี้0-1ครับ ไล่ซ้ายไปครับแบงค์ ลากเข้ามาครับ โอ้โหมงครับไม่ลงครับ ครับ แต้ม1-1ครับ1-1ครับเกมเสิร์ฟของสิทธิ์หลังเท้าครับ โอ้โหครับเสิร์ฟดีครับตรงนี้
ใครจะต่อเนี่ย200ครับผมมือแบงค์นะโอเคครับ แบ่งให้ผมหน่อยเสียหลาย
200พอเล่นผม อยู่แบงค์200นะ สิทธิ์เอาครับลูกทำครับ ติดเกี่ยวครับแบงค์ โรยขึ้นมาสวยครับ ตีหัวครับโอ้ไม่ผ่านครับลูกนี้ลากเข้าไปใหม่ เอาติดแง่งครับยังมาครับ เอาอย่างนี้เหนื่อยนะครับ ตีหัวแก้ไปก็แปรข้ามสวนเลยครับโอ้โห เอาแล้วครับ เตะติดกันด้วยนะครับ อายุ ห่างกันนะครับกับแบงค์กิ่งแก้วนะครับโอ้ถ้าเจอเหลี่ยมแบบนี้ครับ เหนื่อยนะครับ เสมอสิทธิ์หน่อยครับ สกอร์นะครับตอนนี้2-2นะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของแบงค์กิ่งแก้วครับ ตัดหน้าขวาครับสิทธิ์ ยกขึ้นไปครับเต็มรอบครับโอ้หมุนจนเจอครับ360องศาครับ เอาละครับ FC นะครับ ไม่พิมพ์ราคาเข้ามานะครับ คอมเมนต์นะครับ ไม่สื่อถึงการพนันนะครับ เอาละครับเบน แบงค์ตีหยอดทำอะไรครับติดหลังเท้าเต็มรอบเอาละครับ
5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4
3-2ครับ แบงค์ครับ โรยขึ้นมาครับ โอ้โหติดเกี่ยวครับ เป็นแต้มไหมครับสิทธิ์โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้4-2ครับตอนนี้ครับ
มือรับมือรับมือรับ
มือรับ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 
เลือกรองบอกผมด้วยเลือกรองได้
มือรับมือรับมือรับ
4-2ครับ
รอ800ไอ้แบงค์ต่อใช่ไหม
ทำไมไม่เอาเลย ถ้าคิดว่าดึงได้เรา3-2
หาคู่ยาก หาคู่ยาก ครับเกมเสิร์ฟครับสิทธิ์ร้อยเอ็ดครับ4-2ครับน่าจะตัด จอดครับลูกนี้ครับแบงค์ เอาครับเผื่อล้มหน่อยครับล้มพัด โอ้โหตีแน่นอนจริงครับ ทำง่ายครับ2-4ครับเกมเสิร์ฟแบงค์พลิกเน็ตครับโอ้โหครับ โอ้โห เสิร์ฟพลิกเน็ตครับ ได้ความสดนะครับ3-4ครับ ไล่ซ้ายครับสวยครับโอ้โหสิทธิ์ยังอยู่ครับ โหลยขึ้นมาห่างนะครับ โอ้โห เตะอยู่กลางคอร์ตครับ
สมัยก่อนนี่เคยโลดเล่นนะครับวงการสายเถื่อนมาแล้วสำหรับสิทธิ์ร้อยเอ็ดหรือว่าสิทธิ์หลังเท้านะครับ
โอ้โห โอ้โห ดูนะ
ตอนนี้นะครับนำอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ
นี่แหละตะกร้อ ไฟเตอร์เหรอ
แต้มนะครับ
ผมเดี่ยวกับพี่เอศรีนครินทร์ได้บอกครับ
4-3
เพราะผมแพ้พี่ดาวสายบุญมา
พิเศษนะครับไล่หน้าซ้าย
โอ้ออกเยอะนะครับ เดี่ยวเหรอผมว่า
ความดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าฝั่งนี้สุดนะครับนู่นฝั่งนู้นเก๋านะครับเก๋าเกมทีเดียวสำหรับ
น่าจะได้อยู่นะครับสำหรับพี่เจ๊กนะครับเกมเดี่ยวนะครับ ยังได้อยู่ครับสิทธิ์ร้อยเอ็ดครับโอ้โห เอาครับ เปลี่ยนส่งครับ
ชนะอยู่นะเจอชิดภูพาน รู้จักชิดภูพานไหม
เตะใครพี่หลัง เตะใคร
เตะกับ ชิดสอนรามไงพี่เอไม่มาพี่เออยู่โต๊ะ
ใครนะ
เอสาคร3 คน3-4ครับ ตัดหน้าขวาครับ
พี่เอไปไหนผมไม่จะถามอยู่
โอ้โห
แข่งกันนุกเหรอ
แทงอยู่ไอ้นกอ่ะ
ฮะ
แทงอยู่ไอ้
ไม่น่าจะมาแล้วมั้ง
4-3ครับ สิทธิ์ใต้ซ้ายมาครับออกหลังครับ
ไป
ห้องน้องเมียชัดเจนขอบคุณป่าโรจน์นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ ฝั่ง นี้เลยครับในกล้องนะครับฝั่งแบงค์เลยนะครับ ระยะห่างจากโทรศัพท์นะครับเสียงยังชัดเจนดีครับใช่ไหมครับป่าโรจน์ครับ ทีมงานเทพรักษ์นะครับชาตรีนะครับยังไม่เห็นใครมาเลยนะครับ4เท่ากันเลยครับ4-4ครับไล่ซ้ายมาอีกครับออกหลังครับ โอ้ออกเส้นหลังหน่อยเดียวครับ ไล่อยู่
พี่เล่นไก่โอ๊ตต้อง500นะแบบนี้
ยังไม่รับสายเหรอ
จะเล่นอยู่
ลัง ไก่โอ๊ตมันต้อง500
โอ้ลูกนี้ครับเป็นแต้มของสิทธิ์ร้อยเอ็ดครับ5-4แล้วครับ5-4ครับ ไล่ขวามาครับออกแตกเลยครับน้องแบงค์ครับเอาละ6-4ครับเปลี่ยนฝั่งครับ
ตีหลังที่เดิมไปที่เดิม เสิร์ฟที่เดิมแล้วเสิร์ฟฝั่งที่ผมบอกนะพี่ เสิร์ฟฝั่งที่ผมบอก
มือแล้วอีกมือแล้วอีกมือแล้วอีก รู้กูก็อยู่ตัวแล้วกูสบายแล้ว เฮ้ยมือแล้วมือแล้ว
ไม่เจอเหมือนเดิมไม่
3-2 ต่อ ได้เรียนครับมาเอาไป 2,000 เลยก็ได้มาไปต่อไปต่อ ฟังต่อได้ดิ
4-6ครับเกมเสิร์ฟของแบงค์ไล่ซ้ายครับ เอาครับสิทธิ์ ลากเข้ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เอาเราเป็นแต้มของแบงค์กิ่งแก้วครับ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ยังอยู่ครับสิทธิ์ขึ้นไปเต็มรอบครับออกหลังครับโอ้โห เอาละครับความฟิตครับ นี่ครับความสดของแบงค์กิ่งแก้วครับ ที่ห้องมืดมากครับโดนตัดไฟครับโอ้ต้องจุดเทียนครับไปเยี่ยมครับ6เท่ากันครับ กระแทกขวาไปครับยังอยู่ครับ โรยขึ้นมาครับ
ออกศอกกว่า
ไล่เส้นไปอีกครับ เสซ้ายครับยกลากขึ้นมา หล่นครับแบงค์ ลูก2เลยครับ
ก็ออกนะเมื่อกี้ออกอย่างนี้นะ
พี่อ่างลงเลย ออกก็ลงพี่ อาเล่นก็เสียตังค์อ่ะ อาเล่นก็เสียตังค์
8-6นะครับ แบงค์กิ่งแก้วครับ ตัดขวาครับ สิทธิ์ร้อยเอ็ดครับ ซันแบ็กครับลูกนี้ แก้ไขได้ดีครับ6-8ครับตามอยู่2แต้มครับสิทธิ์ร้อยเอ็ดครับไล่ซ้ายมาครับแบงค์ตัดหัวครับลากเข้าไปครับ โอ้โหตีหัวครับ ตีหัวได้สวยนะครับ
ไม่ใช่พี่อยากชนะพี่ต้องใส่หน้ากากจ่าแฮกอ่ะ ไอ้นี่เรากลัวจ่าแฮก ใส่หน้ากากจ่าแฮกมาชนะ
8-6ครับ ไล่ซ้ายไปครับสิทธิ์ลากเข้ามาครับ โอ้ออกเยอะครับลูกนี้ โดนลูกเสิร์ฟจี้ซ้ายนะครับทำให้ขึ้นเต็มรอบไม่ได้นะครับ กระชากลูกไม่เข้านะครับ เตะต่อเนื่องครับยังมีอีกเหลี่ยมนะครับสำหรับสิทธิ์กับพี่แดงครับแล้วก็ เป็นน้องแบงค์ครับ กับเต้ยนะครับแปรข้ามฟรีนะครับ9-6ครับ โยงไปครับ ไล่เข้ามานะครับ สวัสดีครับ เสียหมู เสียหมูเสียหมูเสียหมูเข้ารับชมเหรอพี่เอ
ดังสายนกนี่มันยังไงเนี่ยโหรับปากไว้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยอะ
ถามไงโทรศัพท์ไลฟ์อยู่
รับปากก็ต้องคือรับปากดิ เรารับปากจะเตะมัน5,000เราก็เตะแล้วเราเตะ
6-9ครับ ไล่ขวามาครับแบงค์ตัดช็อปเอ้า เปลี่ยนทรงครับโอ้โห ลงเส้นเลยครับลูกนี้ครับ
โอ้ยอะไรวะ ก็ขาอ่อนเก่ง จะเดินไปเอาลูกเสือแค่นั้นลงสุดเส้นพอดีเลย
9-6ครับตัดสูงขวาครับ สิทธิ์ยังไงครับ โอ้ลูกทำครับไม่ชัดเจนครับ ไฟนี้ครับ เป็นเพราะอะไรครับต้อง กลับมาวิเคราะห์นะครับสำหรับสิทธิ์ร้อยเอ็ดนะครับ หลายครั้งเลยครับหลายแต้มเลยครับที่เสียไปนะครับลูกทำไม่ชัดเจนนะครับ ลูกเปิดลูกลากนะครับ เป็นที่อะไรครับเกมเสิร์ฟ น้องแบงค์ป่วนหรือว่ายังไงครับหรือว่าความฟิตมาไม่ดีพอครับ 10-6ครับ ตัดขวาครับโอ้โหออกข้างครับ
ไกลบอกไกลบอกไกลบอก ไกลบอกไม่ยอมถอดเสื้อแล้วถอดเกงเลยไกลบอก
6-10ครับ เอาลากไม่เข้าครับ โอ้โหเป็นแต้มของสิทธิ์ร้อยเอ็ดครับ ยังตามครับอยู่3แต้มครับตะกร้อเกม12ครับ7-10ครับไล่ซ้ายครับแบงค์ตัดหัวครับลากเข้าไปครับ ตีหยอดครับ เล่นง่ายนะครับสำหรับน้องแบงค์นะครับ เพราะว่าลูกเสิร์ฟวันนี้ครับสิทธิ์ร้อยเอ็ดครับลูกเสิร์ฟไม่ทำงานเลยครับ10-7ครับ โป่งหลังไปครับ ยกเข้ามาครับปาดอีกแล้วครับ ก็ดีครับ ทักทายคุณเบียร์ยโสนะครับ ทักทายน้องตีด้วยครับน้องตีสนเบนนะครับเข้ามารับชมนะครับ เหลี่ยมไหนไม่มีเหลี่ยม ทีมงานยังไม่มาเลย7-10ครับ ไหลสายไปครับน้องแบงค์แตกอีกแล้วครับโอ้โห ลูกแบบนี้มาไม่ถึงหัวครับ ยกซ้ายนะครับแตกนะครับ เสีย2แต้มนะครับลูกยกซ้ายนะครับ แล้วหลุดนะครับ8-10ครับ ไล่ขวามาครับน้องแบงค์ ยกขึ้นไปครับ แก้ไขได้ดีครับ ทักทายคุณผู้สิทธิ์นะครับเข้ามารับชมนะครับน้องทัศน์นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเหลี่ยมนะครับสำหรับกิ่งแก้วครับ ยกขึ้นไปครับเต็มรอบครับ โอ้โห เนี่ยครับถ้าลากเข้ามาครับได้เต็มรอบนะครับทำให้ชัดเจนนะครับสำหรับลูกทำนะครับ เพราะว่าฝั่งน้องแบงค์นะครับเล่นง่ายนะครับ ลากตีหัวนะครับ ต้องปวดลูกเสิร์ฟให้ได้ครับสำหรับ10 ร้อยเอ็ดนะครับ8-10ครับ2แต้มครับ ปลายซ้ายครับแบงค์ตักหัวครับยกขึ้นไปครับ โอ้โหตีครับ เล่นง่ายๆครับ ถ่ายช่างก๊อตนะครับเข้ามารับชมนะครับ ถ่ายคุณนพรนะครับ คุณสยามวุฒินะครับไล่มาครับ ลากเข้าไปครับขึ้นแล้วครับลูกนี้ นี่ครับ ถ้าตัวเองยังมีกำลังอยู่นะครับต้องชัดเจนครับลูกทำนะครับ ทำให้เด็ดขาดนะครับ เกมเสิร์ฟของ10 ร้อยเอ็ดครับ8-10ครับ ออกหลังนะครับ10-8ครับไล่ขวาไปครับ สิทธิ์ยกขึ้นไปสวยครับ เอาครับลูกเสิร์ฟเริ่มตันหรือเปล่าครับ สวัสดีน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ตบางบ่อนะครับ สวัสดีด้วยนะครับสัญญาณชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ครับ นี่ครับเห็นแอดมินนะครับยืนอยู่เสาที่2นะครับ มายืนดูเส้นด้วยนะครับ กล้องอยู่ข้างหลังนะครับ ไล่ขวาไปครับน้องแบงค์ ยกขึ้นไปครับ ตีหัวรอครับ มีหัวก้อยไหมครับแอดไม่มีเลยครับ ไม่มีพี่เอนะครับ เพราะว่าพี่เอเป็นคน นำนะครับ ขาดผู้นำนะครับผู้ตามไม่มีเลยครับ สิทธิ์เปิดซ้ายครับยกขวาลากเข้าไป เต็มรอบครับ ยังอยู่ครับยังมีแรงอยู่ครับสำหรับพิสิทธิ์นะครับ ตะข่ายกระติบน้อยนะครับเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวแปรข้ามฟรีครับสดกับเก๋านะครับวันนี้นะครับ เกมเสิร์ฟนะครับวันนี้ครับลูกเสิร์ฟของสิทธิ์ร้อยเอ็ดนะครับ ยังป่วนน้องแบงค์ไม่ค่อยได้นะครับ8-10ครับตะกร้อเกม12ครับ พลิกเน็ตครับโอ้โห เราห่างแต้มเดียวเลยครับยังมีโอกาสนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับคู่นี้เตะไม่เยอะนะครับ เตะก็ เวทแบบนี้ครับยืนพื้นอยู่ประมาณ 3,000 นะครับเพราะว่าราคาซ้อมนะครับ รายการวันพฤหัสนะครับของสนามศรีนครินทร์64ครับ ก็ อาศัยว่า
ไปไปไป
ให้นักกีฬาซ้อมนะก่อนลงสนามใหญ่นะครับสนามวันศุกร์วันเสาร์อย่างนี้ครับรายการใหญ่ๆนะครับ ก็มาซ้อมเหลี่ยมก่อนได้นะครับราคาซ้อม 1,200 2,000 อย่างนี้ครับ เรียกว่าวอร์มร่างกายนะครับก่อนจะถึงวันแข่งแมตช์ใหญ่อย่างนี้ จีบเหลี่ยมเข้ามาได้นะครับ แบงค์ลากเข้ามาครึ่งรอบครับ หนองคายชัดเจนนะครับ เสมอพิสิทธิ์ครับ พิสิทธิ์ตามอยู่แต้มหนึ่งนะครับ ต้อง 2-2 อาร์ตโน่นะครับ เกมเสิร์ฟแบงค์กิ่งแก้วครับ 10-9 ครับ เอาครับยังได้อยู่ครับลูก2เอาครับ ขึ้นเตะแล้วครับเริ่มความมั่นใจขึ้นมาครับ เพราะว่าแต้มตามมาติดๆแล้วครับตอนนี้นะครับ FC ทุกฝั่งครับ สวัสดีน้องติ๊กด้วยนะครับ9-10 ครับ ไล่ขวามาครับ เตะนิดนึงครับแบงค์ ตีหัวครับติดเกี่ยวครับต้องเอาให้ได้ล้นไปครับโอ้โหลูกสองแบงค์จับนิ่งๆครับ ขึ้นเต็มรอบครับอ้าวไม่ได้แต้มครับ เชียร์สิทธิ์หำโต่งครับโอ้โหคุณบุญจันทร์นะครับ สวัสดีปาลิงลมนะครับเข้ามารับชมเข้ามาทักทายด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ ไปตอนนี้มีเหลี่ยมเตะไหมครับแอด อยู่เต็มเลยนะครับนักกีฬานะครับ คนเยอะนะครับ อ่อนนุชมาทั้งทีมเลยครับขาดน้องต้าคนเดียวนะครับ 10-9ครับโอ้ยัง หลุดครับสิทธิ์ร้อยเอ็ดครับโอ้ลูกเสิร์ฟครับจะแรงก็ไม่แรงนะครับโอ้จะเบาก็ไม่เบานะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟบางทีลูกเสิร์ฟง่ายๆครับโอ้เป็นผลได้ครับ แต้มเดียวเกมครับ11-9ครับ ไล่สายบ้างครับเอาแล้วลากเข้ามาเอาห่างแล้วครับ โอ้ลากไม่เข้าครับ ความฟิตครับสิทธิ์ร้อยเอ็ดครับเป็นรองนะครับ โอ้เกมไปครับ ได้9แต้มนะครับ เอาแล้วก็ต้องขั้นก่อนนะครับเพราะว่าพิสิทธิ์นะครับถ้าทางจะโรยนะครับ เอาแล้วครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเหลี่ยมนะครับ แบงค์จับคู่กับน้องเต้ยนะครับพิสิทธิ์จับคู่กับพี่แดงนะครับแปะข้ามฟรีนะครับ กองเชียร์ครับเชียร์มวยรองนะครับพรุ่งนี้สนามพูนศิลป์นะครับ ได้เลยครับคุณบุญจันทร์บุญเป้านะครับบอกชื่อเล่นหน่อยนะครับ แอดมิน บางทีทักทายกันแล้วพอเจอหน้าครับอาจจะไม่รู้จักนะครับสนามปิดกี่ทุ่มครับ ก็ทุกทีก็
ไลฟ์โทรหามันเลยดิ
ตีหนึ่งตีสองนะครับมีเหลี่ยมนอกรายการก็เตะไปเรื่อยเลยครับ เจ้ยนะครับอ๋อพี่เจ้ยนะครับสวัสดีด้วยนะครับ ตามคำโบราณนะครับคลิปจบแล้วนะครับจะตัดคลิปแล้วนะครับเป็นชัยชนะของแบงค์กิ่งแก้วนะครับ12-9 แต้มนะครับ ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ ขั้นหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันใหม่นะครับเป็นเหลี่ยมอะไรครับ